ศัตรูเนี่ย ครับผมครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่เกม Dead or Alive 5 นะครับผมก็เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Fighting นะฮะก็อยากจะเล่นมานานแล้วล่ะเห็นคนอื่นเขาเล่นกันมันเห็นแล้วก็น้ำลายจะใหญ่นะฮะโอเคก็วันนี้ผมยังไม่มาเล่นในโหมดของ Story Mode นะโอเคผมก็จะมาทดสอบเกมก่อนแล้วกัน ก็อาจจะไม่เล่นในโหมดธรรมดาก่อนโอเค Solo Match ไป เกมนี้ก็จะ มันเด็ดก็ตรงที่มีสาวๆสวยๆมากมายให้เลือกเล่นเนี่ยแหละครับโอเคแล้วก็ เอาผู้หญิงมาตบกันนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะเลือกตัวไหนดี คาซุมิเหรอ นี่แหละครับ โอ้ ต้องเอาชุดแบบ นี่ชุดนี้ไปเลย นี่แหละครับเกมนี้มัน เด็ดก็ตรงนี้แหละฮะ คือเราเกมนี้ เราไม่เน้นเนื้อหาเราไม่เน้นความมันนะฮะเราเน้นดูนมอย่างเดียวนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวกันใครนะใครนะใครนะ โมมิจิโอ้ยคนนี้ก็เด็ดนะ ชุดนี้ไปเลย โอเค น่ารักทั้งคู่เลยอ่ะ <laughs> เราจะเลือกเล่นที่ไหนดีโอ้โหมีสถานที่ให้เล่น หลายที่นะ มี ชายทะเลดีกว่า โอเคครับ คือเดี๋ยวผมจะมาลองเกมดูก่อนนะว่า
I'm ready to fight.
มา
I am ready.
เจ อย่างเงี้ย โอ้ยมันเล่นยังไงเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าเตะสูงสิ มันเตะอย่าเตะสูงเลย เตะสูงมากไม่ดีนะจ๊ะ เล่นยังไงวะโอ้ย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  โอ้ย เอ้ย เอาสิเอาสิเอ้ย โอ้ยใจเย็น เอ้ยนี่แหละ โอ้ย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  โอ้ย ยืนไม่สุภาพเลยอ่ะ เดี๋ยวกัน เอาเซ่เอาเซ่โอ้ยไงเงือบ โอ้ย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 ใจเย็นโมมิจิใจเย็น โอ้โหรู้สึกจะโดนอัดอย่างเดียวเลย โอ้ นางฟ้าโกรธแล้วนะนางฟ้าโกรธแล้ว นี่แน่ ร้องเจี๊ยกเลย
I know what I must do.
โอ้โห ตัวเปียกน้ำด้วยนะหน่อยๆสังเกตนะ ป๊าด นี่มันเป็นเกมที่เล่นแล้วเพลินมากๆเลยนะ
I am ready.
มาอีกรอบนึง ยันหน้าก่อน ไม่อยากจะทำเลยจริงๆโอเค โอ้ยโอ้ย ผมก็ยัง เล่นไม่ค่อยเก่งนะสำหรับเกมนี้นะนี่โอ้โหท่านี้อยากจะเจอจริงๆนะฮะอยากจะเจอกับตัวเอง <laughs> ไหนนะทำอีกที ทำไงวะ โอ้ย ซ้ำได้ไหม อีท่าทำไงท่าอะไรวะเมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวนะ อ๋อเดี๋ยว นี่ เอ้ย อ๋อไม่ใช่ท่านี้เลย ท่าไหน โอ้ยหมดแต่ ใจเย็น โอเค โอ้โหย อยากจะทำท่านั้นน่ะ โอ้แพ้ครับผม นี่ท่านี้โอ้โหเด็ดมาก <laughs> เอ้ยที่เรามาเล่นอะไรกันเดี๋ยว เรามาดูผู้หญิงตบกันนะใส่ชุดว่ายน้ำแล้ววิ่งตบกัน นี่
I'm sorry.
จะน่ารักไปไหน เนี่ย
I must go on.
นี่เป็นไงล่ะ โอเค ไฟอ๋อนี่กลับไปเล่นอีกทีโอเคไม่เป็นไร Change Character ไปเดี๋ยวเราไปเลือกตัวอื่นเล่นกันต่อดีกว่าฮะ นี่จะเล่นไอ้ตัวสีฟ้าๆนี่คืออะไรฮะ ไม่แน่ใจอ่ะ เอาคนนี้เดี๋ยวโอ้โหนี่ชุดเมดอ่ะมีชุดเมดด้วย ก็มีชุดที่ยังไม่ปลดล็อกอีกเยอะเลยนะ นี่นักศึกษาญี่ปุ่นเนาะ แม่มีชุด นี่ดีกว่า ดูดิคนนี้เขามีชุดแล้วมั่ง โอ้ยังไม่ได้ปลดล็อกเยอะเลย นี่นี่ฮะนี่นี่ มีสีอะไร อันนี้ก็ได้วะอ่ะมา นี่ไปน้ำตกกันเถิด
Yeah, I'm here to fight. Let the red rose of blood bloom forth.
อือหือ
Get ready, fight!
นี่โอ้โหท่านี้คิคุไปไหนเนี่ย นี่ดูสินี่ จะน่ารักไปไหน
That's it!
อ่า
That's it!
มาสิ มาสิอย่าเห็นว่าเป็นเด็กสู้ไม่ได้นะนี่ แน่นี่แน่โอ้ดูท่ากันเด็ <laughs> โอเคเฮ้ย เอาเฮ้ยตกเหวไปแล้วโอ้ลงไปซ้ำได้ เดี๋ยวใจเย็นโอ้ยโอ้โหติดข้างฝาเลย อย่าเห็นว่าเป็นเด็กนะ เหมือน นี่เป็นไงล่ะหมุนตัวน้อยๆโอ้ย โอ้หมุนตัวมันจะสวยไปไหนเนี่ย เอาอีกแล้ว โอ้โห นี่น้ำตกมันมีกี่ชั้นวะเนี่ยฮะ ทำรายละเอียดดีมากสังเกตนะดูตามเนื้อตามตัวนะมันจะเปื้อน
Don't look down on me just because I'm little.
ฝุ่นเปื้อนอะไรแบบนั้นเวลาล้มมาฮะ นี่ชุดเปียกด้วยมากเหงื่อแตกอ่ะ โอเคอย่าไปดู ตัวอื่นดีกว่า เกมนี้ผมว่านะไอ้พวกผู้ชายเนี่ยผมว่าน่าจะ เอาออกไปจากเกมซะเหอะนะแล้วเอา ผู้หญิงน่ารักน่ารักเข้ามาเยอะๆนะผมว่านะ <laughs> ไอ้คนนี้ มันปิดหน้าปิดตาฮะมันคงจะเซ็กซี่ไม่เป็นนะ เฮ้ยสวยนี่ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ แต่นะมีแบบ ไหนบ้างเนี่ย อันนี้ก็เลือกแต่ชุดแบบ อันนี้ก็ได้ เฮ้ย น้องหมวยดิน้องหมวย โอ้โหน้องหมวย เอาอย่างนี้เป็นเลย วันนี้จะสู้ที่ไหนดี ตรงไหนดีวะ นี่ดีกว่า ก็วันนี้ไม่ได้มา
Okay, let's fight.
โอ้โหเลือดพุ่งเลยกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ชุดน่ารักไปไหน นี่แน่ นี่โอ้ท่านี้ท่านี้อยากเจอจริงๆกับตัว <laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเลยเฮ้ย อ่ะ โอ้โห โอ้โหดูเนื้อตัวเลยฮะ เปื้อนขี้ดินหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยแอน นี่นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ครับ
Get ready, fight!
จับ เอาเซ่เอาเซ่เอาเซ่
Easy.
อะไร โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ โอ้ยโอ้ย เอ้ยทำไมมันจับไม่อยู่วะ ปึ๊บ นี่ขยำขยี้
Why must I fight? Is it my sole reason to live?
โอเค อ่ะเราไปเชนกันดีกว่า รู้สึก <laughs> นะรู้สึกตัวผู้ชายนี่จะไม่เล่นเลยนะ นะผมจะดูว่ามีใครคนไหนแจ๋วแจ๋วแจ่มบ้างเนี่ย อันนี้ก็ เล่นไปยังวะ คนนี้ดีกว่านี่หน้าฝรั่ง โอ้โหชุดพวกนี้ยังไม่ปลดล็อกเลยนะเดี๋ยวเราต้องหาวิธีปลดล็อกให้ได้นะ สะบึ้มมากอ่ะเขาบอก นี่ดีกว่าอันนี้ก็ชุด อาหา อันนี้แล้วกันครับสีสันสวยงาม โอเค ดูซิ ฮาวายฮาวายอ่ะ แบบว่ารักธรรมชาติ โอ้โหน้องฟ้าคิคุ นี่ดีนี่ อย่างนี้ได้ ไป ไปไหนไปกันดี ไปชายทะเลกับพี่ชายทะเลเหมือนเดิมผมชอบชายทะเลฮะ ดูแล้วบรรยากาศมันสดชื่นดี
Us! Listen, you better not disappoint me.
เอ้ย นี่แน่โอ้โหดูดันมา เฮ้ยมีมะพร้าวตกเลย ตก มวย จับ โอ้โหเป็นไงล่ะ โอ้คนนี้โหดว่ะ นี่โอ้โหเจอท่านี้อยากเจอกับตัวจริงๆนี่ เซ่เซ่เซ่ เซ่เซ่เซ่ โอ้โหไงล่ะ ไงเงือบ นี่โอ้ย แจ๋วแจ๋ว
Stronger, even tougher. Bang!
มีตัวเปียกน้ำหน่อยๆแล้ว จะเท่ไปไหนเนี่ย ผมดูได้มันมีอะไรให้เล่นมาไฟ setting save แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ โอเค อ่ะสู้อีกรอบ
I'm ready! Yeah! Showtime!
เอ้ย โอ้เป็นไงการที่ได้เห็นผู้หญิงตบกันนี่มัน เป็นเรื่องที่ดี โอ้ย โอ้ย เอ้ยท่านี้ ซ้ำอีกทีได้ไหม โอ้ท่าเดิมเลยว่ะ เอ๊ะเวลา หักกระดูก ให้จับได้อย่าให้จับได้ นี่เอ้ย ไอ้สัก โอ้โหฟาดกับต้นมะพร้าวโหดโหดสุดนี่ โอเค
Nice fight, hun.
<laughs> เลือดจะพุ่ง โอ้ย ตายละ ผมว่าเกมนี้มัน เท่าที่ผมเล่นมามันการต่อสู้อะไรต่อมีอะไรมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะ <laughs> มันจะแจ๋วก็ตรงนี่แหละฮะ ตรงที่มีสาวๆสวยๆน่ะ โอเค ก็สำหรับ part นี้นะต้องขอจบเพียงแค่นี้แล้วกัน โอเค ไม่รู้จะมี part หน้าหรือเปล่า โอเค หรือว่าถ้าใครอยากให้เล่นเกมนี้ต่อนะฮะ ในโหมดของเนื้อเรื่องก็ โอเค ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดคอมเมนต์มา เอ้ย อยากให้เล่นต่อ หรือว่า กดไลค์กันมาเยอะๆแล้วกัน โอเค ถ้าเกิดอยากให้เล่นในโหมดเนื้อเรื่องต่อนะ ผมก็ โอเค ยังไม่เคยเล่นจบเลยนะสำหรับเกมนี้ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงนี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ